สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ครัวเที่ยวแบบโก้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ผัดแหนมสมุนไพรนะครับ เมนูขัดใจแม่ อี พี ที่ สิบสาม นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นวิวทุ่งนานะครับนะฮะโอ้โหข้าวล้มหมดเลยนะครับก็มีลมแรงพายุลมแรงนะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็บรรยากาศก็เย็นๆนะครับ หนาวเย็นนะครับ อากาศดีเลยนะครับนี่ครับก็อยู่กับเจ้าแมวเหมียวนะครับนี่เหมียวน้อยที่มาอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ขี้อ้อนมากนะครับเหมียวน้อยเหมียวน้อยเนี่ยมาอ้อนอีกแล้วนะครับ เนี่ยจะมาเออเนี่ยฮะมันชอบเอาหัวมาชอบมาใกล้มือใกล้เนี่ยครับ หน้าแข้งของเราเนี่ยฮะนี่นะอ้อนดีมากมากเลยนะครับ เนี่ย <laughs> เจ้าเหมียวน้อยนะครับ เริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับ นี่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบไข่ผัดแหนมของเราในวันนี้นะครับ ก็มีแหนมนะครับ นี่ไข่ไก่ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลาและน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีกระเทียมสับนะครับ พริกขี้หนูซอยนะฮะใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็พริกหนุ่มซอย แล้วก็ต้นหอมไว้แต่งหน้าจานนะครับ เอาละครับ เราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ นี่ปึ๊บนะเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่กระเทียมสับนะฮะครับ น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปครับอ่าตามด้วยแหนมเลยครับนี่ พริกครับ ก็ ขยี้ขยี้มันหน่อยนะครับอ่า ตอกไข่ใส่ครับโอ้โห เปลือกไข่ เอาละครับตอกไข่ใส่ ไปสี่ฟองนะครับโอ้โห ตอนนี้ ใส่ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับสูตรขัดใจแม่นะครับ พริกหนุ่มนะครับนี่ ครับ ตอนนี้ก็ คลึงครับคลึง นะฮะ ชับนี่ครับ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ เอาละ คลึงครับคลึง นะ โอเคครับเรียบร้อยครับ ผัดไข่ใส่แหนมของเรานะครับนี่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับตักใส่จานเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับผม นี่นะครับ ผัดไข่ใส่แหนม เมนูขัดใจแม่ อี พี ที่สิบสามนะครับ ชิมครับ อ่านี่ครับคำใหญ่ๆเลยครับโตๆเลยนะครับ อ่า อือหือ อือหือ แหนมสดครับ อือหือ รสชาตินัวๆครับ เปรี้ยวหวานกำลังดีครับ ขอแหนมหน่อย อีกทีครับ ติดพริกหน่อยนะครับ เอาละครับ ครบเครื่องนะครับ อืม อืม อร่อยครับ โอเคครับ อ่า ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ